เฮียแล้วโอ้ shit โอ้คลิปเดี๋ยวนะ คลิปนี่มันสตรีมเมอร์ปะมันใช่ไอยูทูบเบอร์ฝรั่งที่ดังๆป่ะคลิปเนี่ย ผมไม่ได้หลอนใช่ไหม search แป๊บคลิป KRIPP ใช่ว่ะไอสัตว์ คลิปปาเลียน ใช่ป่ะเฮียกูแตกวะเนี่ย <laughs> ดูดิผมไปส่องคลิปภาษามานี่มันใช้ชื่อในเกมว่าอะไรวะ คลิป KRIPP ใช่ไอสัตว์ กูโดน ชิปหายแล้ว <laughs> กูแตก แย่แล้ว โอ้ no โอ้ screenshot ก่อนผมเก็บไว้ใส่กรอบกันแย่แล้วว่ะ กูแตกแน่นอน ไม่เห็นภาพเลย ขออนุญาต screenshot ไปแปะไว้ใน Discord ตัวเอง โอเค ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้7 win อย่างน้อยก็ไม่เจอแม่งวันที่6วะอ่ะ มา ตายก็ตาย ไอ้เหี้ย
When we are finished, may I dissect you for study?
อย่าไป กลัว
<laughs> You do see these tusks, right?
เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห แม่งบ้องอีก Spiky Shield ว่ะ ออกเร็วจีไหม ไม่เร็วจี แต่ว่ามันออกโล่ทีเท่าไหร่ 6,500 โล่ทีกูแตกเลย อย่าให้มันได้ออก อย่าให้มันได้ออก กระบี่กระบอง ไม่เท่าไหร่ไอ้น้อง ไปฝึกมาใหม่
I still lost?
โอ้ shit คลิป nice try bro <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ จังหวะมันดี screenshot อีกรอบหนึ่ง เอาไปอวดแฟนสาว แต่ไม่มีแฟนสาว เย็ดเค เป็นไงล่ะ คลิปเหรอ พี่คลิปฮะ รู้จักกระบี่กระบองปะชงเชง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 เอาใหม่ดิ โอ้ย แม่งแม่นไอสัตว์ ไม่แช่ Fixer Upper กูตาย 100% เพราะว่า Fixer Upper มันน่าจะได้ออกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ใช่ ถ้าไม่แช่ Fixer Upper มันได้ออกอีกรอบหนึ่ง มันจะมีโล่ประมาณ 8-9 พัน และ Spiky Shield ก็กระแทกกูหน้าแหกกลับบ่อพระเจ้าช่วย เรียบร้อย โอ้ เห็นไหมทุกคน skill โคตรดี skill เริ่มมาพิษเนี่ยฟีดเนี่ย โอ้โห ของไม่มีกี่ชิ้นวะ1 2 3 4 ไอสัตว์โชคดีวะฮ่าฮ่าไม่เท่า <laughs> เกือบตายไอสัตว์